กินหยังดีว่ามันนี่ กินโครงไก่นี่ละเว้ยมันจังได้แหง แม่ค่ะสี่โครงไก่สี่ละเท่าไหร่
ตัวละสามสิบค่ะ
ตัวละสามสิบบ่
ค่ะ เอาไปให้หมาใช่ไหมคะ
ฮะ เอาอีกสองโครงก็ได้ พอดีเอาชิ้นใหญ่พอดีหมาอยู่บ้านตัวใหญ่ นี่หยังยายข้องจะเบิ่งอีหยัง
โอ้ยก็เบิ่งเนี่ยยายนี่เขาอั่นโพสต์ว่าให้เล่าแหม
ใส่มันกันน่ะ
อันซื้อเลขเขางวดซ้นงวดบ่ยอมจ่ายเถอะเด้นี่เป็นตาสั่งคักบ่
บอกมาสร้างว่าแท้
รู้สิฮอดงวดอีกแล้วนี่บ่จ่ายเขาเฮ้ยเป็นตาสั่งคักเนี่ย
อืมเป็นตาสร้างคักอีหลีนี่
โพดโพซะ
มึงเนี่ย
โอ้เป็นแต่นายเนาะมาเจ้านี่เนาะ
อ๋อแม่ยังพ่อใหญ่วิวาทจะสร้างเลยบาททีนี้
มื้อหนึงมื้อหนึงใครบ่ได้เว้าเพิ่นคนที่นอนบ่หลับเนาะมาเจ้าเนาะ
โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บพุ่นละข่อย
ก็พอแล้วอืม
พูดน่ะ
บ่รับกินข้าวบ่แซ่บ
ใครบ่ได้เว้าเพิ่นคนถือกิ้งไข่ ฮู้จักเบิดผู้นั้นเป็นจังซี่ผู้นี้เป็นจังไดนั่นน่ะ
ห่วย
พูดน่ะเขาเอากันอยู่พุ่นเขาหนีกันอยู่พุ่นน่ะ ฮู้จักเบิด แต่นายเนาะ
ว้ายบ่ตามเทรนบ่ได้เด้
อืม
บ่ทัน
ตกข่าวแล้วเนาะ
อืม
เอาเอาสิขอถามหน่อยเอา
ทำหยัง
สมมติว่ามีคนเอาเงินมาให้ล้านหนึ่งนี่แต่ว่าให้พระเจ้าป้าผัวนี่เจ้าเอาปะ
เงินล้านหนึ่งว่าติ
อืม
ข่อยบ่เอาข่อย
มึงเจ้าเอาปะ
เอาหั้นแหล้วข่อยเอาแล้วเงินล้านหนึ่งแม่ตั้งล้านหนึ่งแหม
หืม สิไปเอาอีหยังเงินล้านใส่ข้าวเดียวก็เบิด
โอ้ยก็สร้างมันเงินก้อนกองโอโยอยู่เอาคนเอามาให้ไปไสสิบ่เอา
โอ้ย มีผัวผัวหาให้ใส่มีทางใส่ทุกมื้อเงินล้านนี่ใส่แป๊บเดียวก็เบิด
อุ้ยสิบปีสิบศาสตร์ก็จักสิได้บ่เงินล้าน
โอ้ย มีความสุขเด้อมีผัวอยู่นำเนี่ยเด้อเงินล้านน่ะบ่มีความสุขเด้อสิบอกให้
อุ้ยมีความสุขหั้นแหล้วเอาเงินล้านนี่ไปเสริมสวยเสริมปากเสริมคาง
บ่เอาบ่เอา
อุ้ย
อยู่กับผัวมีความสุขมันก็สวยได้แล้วคนเฮานั่นบ่จำเป็นต้องไปเสริม บ่เอา
ข่อยเอาข่อย
บ่เอา
ข่อยเอา
บ่เอา
ข่อยเอา
บ่เอา
เงินก้อนบักใหญ่หนึ่งแหมอืมอยากเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดได้เลย
บ่เอาบ่เอาบ่เอาจังได๋ก็บ่เอา
ข่อยเอาข่อยเอาข่อยเอาข่อย
บ่เอา
ข่อยเอา
เอาเดี๋ยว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 บอกอยู่นี่มีคนเอาให้เจ้าไปก่อนนี่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
แล้วเมื่อเจ้าอยู่เสียงไหนจะแตกอีหยัง ก็ร้องใจเมื่อเจ้าซื่อ
อ๋อ
พ่อใหญ่อันนี้มาบอกให้คนผิดกันก็ได้เนาะ
สมหน้ารวดบ่แต่พื้นคนดีหลาย
เป็นตาสั่งคักเนาะ โอ้
คือได้ข่าวว่าบ่กินปลาแดก
แม่น
แล้วกระปุกที่ถือคืออีหยัง
ปลาร้า นัวๆแซ่บๆคือเก่า